สวัสดีค่ะ พี่น้ำสุรดาปัทวีวิจิตรนะคะ นักวิชาการคอมพิวเตอร์สำนักหอสมุด มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ในคลิปนี้พี่น้ำขอแนะนำการยืมต่อออนไลน์ หรือที่เรียกว่า online renew นั่นเองค่ะ
เงื่อนไขในการยืมต่อมี 3 ข้อ 1. วันกำหนดส่งคงเหลือไม่เกิน 3 วัน 2. ไม่มีหนังสือค้างส่งเกินกำหนด 3. ไม่มีค่าปรับค้างชำระ ให้ไปที่หน้าเว็บ OPAC และไปที่ล็อกอินมุมขวาบน การล็อกอินจะใช้รหัสเดียวกันกับการเข้าใช้ Wi-Fi มหาวิทยาลัย รายละเอียดการล็อกอินได้พูดถึงไปแล้วในคลิปสอนดูประวัติการยืมคืน การยืมต่อออนไลน์ เมนูนี้จะแสดงทรัพยากรที่เราได้ยืมออกไป และยังไม่ได้คืน คอลัมน์แรกเป็นบาร์โค้ดหนังสือ คอลัมน์ Title คือชื่อหนังสือ คอลัมน์ Check Out คือวันที่ยืมออก คอลัมน์ Due Date คือกำหนดส่ง และคอลัมน์ Renew คือจำนวนครั้งที่ยืมต่อ จุดนี้สำคัญค่ะ ปกติแล้วระบบจะให้ยืมเล่มเดิมต่อได้ 1 ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการยืมต่อออนไลน์ หรือมายืมต่อที่เคาน์เตอร์ก็นับรวมกันค่ะ หากเล่มใด Renew เป็น 0 แสดงว่ายังไม่เกิน limit หากเล่มใด Renew เป็น 1 จะยืมต่อไม่ได้แล้วนะคะ ในส่วนของการยืมต่อนั้นให้ไปติ๊กเลือกเล่มที่ต้องการยืม สามารถติ๊กได้ทีละหลายเล่ม แล้วกดปุ่มยืมต่อ จากนั้นให้รอดูข้อความที่ปรากฏ ระบบจะแสดงข้อมูลเล่มที่ยืมต่อสำเร็จพร้อมกับกำหนดส่งใหม่ ส่วนเล่มที่ยืมต่อไม่สำเร็จจะระบุเหตุผลไว้ หากยืมต่อไม่ได้ต้องมาติดต่อที่ห้องสมุดด้วยนะคะ
เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย รู้แบบนี้แล้วไม่ต้องเสียเวลามายืมต่อที่ห้องสมุดอีกต่อไป เปลี่ยนมาใช้การยืมต่อแบบออนไลน์สะดวกกว่ามากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ